ความรักเนี่ยก็เหมือนกับลาวา ถึงเอวพี่จะไม่ติดไฟ แต่ถ้าใช้ลาวาบักระวังติดใจ เอานี่ไปบริการขั้นต่ำเพียงแค่ สิบสาม บาทในรูปแบบของ ไอ ดี Pass แต่ถ้ายังไม่จุใจนะครับผมก็มีบริการ วี ไอ พี Server ขั้นต่ำเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น และมีบริการครับผมกด game pass กดผลปีศาจ map อื่นๆ อีกมากมาย ที่ให้มาถึง rate เจ็ดราคาสุดคุ้มขนาดนี้จนต้องถามว่าไอไอมีบ่ไอเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้เลย เอาเลยครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักชิคดูทุกคนเลย อยู่กับผมเองครับไมกี้สำหรับภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมผมเนี่ยจะมาทำการทดสอบสังคมนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการแจกนะครับแบบจุกๆเลย ใครแบกผมเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับผมรับไปเลยครับหนึ่งร้อย reroll หรือการสุ่ม trade หนึ่งร้อย ครั้งนั่นเองแหมเรียกได้ว่าแจกแบบจุกๆเลย ถ้าเกิดคิดเป็นเงินนะครับผมเอ่อหนึ่งร้อย reroll เนี่ยมันก็เท่ากับ หนึ่งพัน กว่าบาทเลยนะครับผมเป็น rate ที่จุกมากนะครับ หนึ่งพัน กว่าบาทเลยนะเว้ยนี่คือแบกเกมเดียว <laughs> แบกเกมเดียวแจกพันกว่าบาทใจป้ำเกิน แต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าสาเหตุที่ผมเอามาแจกเนี่ยก็คือผมเนี่ยกะว่าจะเอาไปสุ่ม trade ให้กับตัวเองนะผมแต่คิดไปคิดมาเนี่ยดวงผมมันก็เกลือเกินนะครับผมจะไปสุ่มเนี่ยก็กลัวว่ามันจะเกลือจนเกินไปครับก็เลยเอาหนึ่งร้อย reroll เนี่ยที่จะสุ่มให้กับตัวเองนะครับมาแจกนะครับหรือสุ่มหาผู้โชคดีในวันนี้ดีกว่าเออจะได้เป็นคอนเทนต์ไปอีกนะครับผมไหนๆก็ใกล้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะเทศกาลนะครับผมวันเด็กแล้วก็มาแจกเพื่อนๆในเซิร์ฟกันหน่อยละกันแต่ไม่รู้นะครับผมว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้โชคดีในคลิปวิดีโอตัวนี้ของเรา แต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับผมจะไปรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราใกล้จะ สามแสน Subscribe แล้วนะเออนะครับผมกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วย ถ้าเกิดกดไลค์กด Subscribe แล้วเนี่ยก็ไปรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้กันเลยกลางอาณาเขต เดี๋ยวให้ดูหน่อยละกันนะผมที่ผมซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนั่นก็คือ สองร้อย reroll เตรียมไว้ก่อนเลยนะผมไม่รู้ว่าจะได้แจกหมดหรือเปล่านะผมถ้าเกิดแบบวันนี้เนี่ยไม่เจอคนใจดีแบกผมเลยเนี่ยก็เรียกได้ว่าผมก็คงจะต้องเสียใจน่าดูครับเพื่อนๆ <laughs> อุตส่าห์เตรียม reroll มาแจกแต่ไม่ได้แจกอะครับ เราต้องหาคนแบกก่อนเลยนะผมอ่ะผมจะลองพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับเอออะไรเนี่ยผมมา easy เฉยเลยอ่ะนะครับ มีเดี๋ยวพิมพ์ก่อนเลย มีคนไทยไหมครับอืม นะครับเอาจริงเกมนี้เนี่ยผมถือว่าคนไทยเล่นเยอะในระดับหนึ่งเลยนะผมเพราะว่าผมเนี่ยไปดูจากกลุ่มคอมเมนต์เอ้ามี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 นี่ไง มีแล้วอืมแบกผมได้ไหมครับ นี่แบบแบบตอแหลเลยนะ <laughs> แบกผมได้ไหมครับผมเพิ่งเล่นคนไหนคนนี้หรอ ใช่ป่ะคนนี้น่าจะเป็นคนที่โปรไฟล์ผู้หญิงแบกผมได้ไหมครับผมเพิ่งเล่น ดูซิว่าเขาจะยอมแบกเราไหมอู้แต่ทีมเขาตึงมากเพื่อนๆแบกได้ไหมครับอ่ะตื้อเขาอีกรอบหนึ่งครับตามจีบเขาก่อนนะครับตามจีบเขาก่อนแบกแบกได้ไหมครับเอาไหม ไหมครับตกด้วยเฮ้ยผมต้องตามจีบนะครับ อืมเอาไม่ได้เขาบอกแบกได้เหรอจริงไหมเนี่ย เอาแล้ว มีคนแบกแล้วเพื่อนๆนี่ไงมีคนแบกเราแล้ว ทางนี้ครับทางนี้ครับเขาจะเห็นไหมเนี่ย อ่ะเข้าประตูเลย เข้าประตูแล้วก็นาเมกไป มาแล้วครับแบกจริงหรือเปล่า อ้าวเขาหนีเราอ่ะอะไรครับเนี่ยเอาเราลองตามเขาอีกรอบนึงเขาเลือกด่านอ้าวคือเขาก็ไม่ได้ตอบตกลงนะครับแต่ผมอ่ะนึกว่าเขาจะแบกไงเห็นเขาเดินมา สุดท้ายเราก็ต้องหาคนอื่นแม่เจ้า อ่ะรอบนี้ครับผมทำการย้ายเซิร์ฟดูครับว่าจะมีคนใจดีหรือเปล่าเราจะพยายามหาคนไทยให้ได้ก่อนนะผมผมรู้สึกว่าอยากอยากแจกคนไทยมากกว่านะผมแบกผมหน่อยครับแบกผมหน่อยครับ นี่ครับลองหาเขาดูเขาใช่คนไทยไหมเนี่ยดูจากการแต่งตัวแล้ว เลเวลหกสิบเลยนะทีมตึงมากนะเดินผ่านไปเลยครับโอ้ ไม่มีใครสนใจเราเลยเอาหายไปแล้วคือเขาไม่อยากจะแบบเล่นด้วยเลยนะครับถ้าเกิดเราแบบเลเวลหนึ่งมันเลเวลหนึ่งมันดูน่าสงสัยเกินไปเหรอเพื่อนๆนะครับ หรือว่าเราต้องไปลองลงดูสักตาหนึ่งก่อน <laughs> คือมันไม่มีใครเล่นด้วยเลยไหนลองดูดิว่าฝูงชนแบบนี้เขาจะช่วยเราหรือเปล่าไหนผมนะครับคือถ้าเข้าอันนี้เราอย่างนี้เราเข้ากับเขาได้ไหมเอาเข้าได้เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะอันเนี้ยมันไม่ถือว่ามันไม่ถือแบกอะมันถือว่าไปเหมือนไปหมู่กันมากกว่าเอออย่างนี้เราจะแจกคนละร้อยก็คงไม่ไหวนะ <laughs> อันเนี้ยแล้วเอาแล้วประเด็นคือเราเข้ากับเขาไปแล้วด้วยอ้าวงานเข้า อันนี้ผมขออนุญาตออกนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าใช่คนไทยหรือเปล่าเราวิ่งว่อนเลยเนี่ยมาไม่มีใครสนใจผมเลย <laughs> เหมือนเราเป็นอากาศ Who can help อ๋ออันนี้เขาก็ต้องการคนช่วยเหมือนกันเหรอแป๊บนึงนะอ๋อนี่ไงอุ้ยเลเวลเจ็ดสิบเลเวลเจ็ดสิบเขาเอ้ยเดี๋ยวเขาติ๊กชื่อเรามาอะไรนะเฮ้ยเขาจะแบกเราเหรอ ภาษาอังกฤษด้วยแล้วเราไม่เก่งเราจะคุยกับเขารู้เรื่องเหรอวะเนี่ย อ้าวอย่างนี้เขามาแบกผมเหรอ คือเหมือนว่าเขาอ่ะต้องการทำภารกิจรายวันเหมือนกันนะเพื่อนๆอย่างนี้ก็เรียกว่าเขามาแบกเราได้อยู่นะใช่ป่ะเดี๋ยวรอดูรอดูว่าเขาจะแบกจบหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่เข้าไปแล้วเขาจะออกนะครับอ่ารอดูว่าเขาจะเล่นกับเราจนจบหรือเปล่านะ อ่ะเอาละครับผม ในส่วนของตรงนี้ครับเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวก่อน ทำไม ทำไมเรามาคนเดียววะเดี๋ยวนะ ทำไมเขาทิ้งผมอย่างนี้เล่า
ต้องช่วยแล้วชนะ
เอาละครับผมมาต่อกันเลยแล้วกันสรุปว่ารอบที่แล้วนะครับผมที่มีชาวต่างชาติคุยกับเราเนี่ยดูทรงเหมือนจะไปแบกครับแต่พอเข้าเกมไปหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> นะครับทำให้เราเนี่ยโดนเทไปเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าหาคนแบกไม่ได้เลยจริงๆนะครับอ่าลองกลับไปที่ play ใหม่นะครับ หาคนแบกนี่ไงนี่ไงคนนี้เอ้ย เดี๋ยวนะผมพยายามหาคนไทยนะผมเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยใครๆก็อยากจะลงแบบว่า challenge กันนะไม่มีใครอยากจะมาเสียเวลากับพ่อหนุ่มเอ่อจัสตินบีเบอร์ของเราเลยนะครับลองยืนแบบนี้เฉยๆดูบ้างเนี่ยครับผมถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่มีใครรักเราเลย <laughs> ไม่มีใครมาเลยหรอคือที่ผมไม่พยายามแบบพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ หนึ่งคือผมไม่แข็งแรงภาษาอังกฤษสองคือผมอยากจะแบบ พูดคุยกับคนไทยหรือแบบอยากจะแจกกับคนไทยจริงๆนะครับผมเออนี่ไงเอ้ยเราเดินตัดหน้าเขาเลยปึ๊บตัดหน้าอย่างนี้ ยัดเยียดต้องแบกยัดเยียดต้องแบก <laughs> เอาไม่เล่นด้วย <laughs> ไม่นี่ตัดหน้าเดินตัดหน้าอย่างนี้เอา โอ้ยดาวนาเมกด่านห้าอันนี้เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันเหรอ เขาต้องแบกกันแน่เลยอ่ะแล้วเราโอ้แล้วเราตกรถอ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะลองพยายาม speak English ดูนะผมผมไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษผมเนี่ยจะพิมพ์ถูกมากน้อยเพียงใดนะครับ ลองดูนะภาษาอังกฤษแบบพื้นฐานเลย <laughs> Someone help me นะครับนะครับเดี๋ยวเราจะพิมพ์อย่างนี้เลย I want to clear the story นะครับ ปึ๊บก็ไปก่อนน่าจะได้พิมพ์ประโยคนี้อีกหลายรอบนะครับ Help me help me ผมไม่รู้ว่าผมใช้คำถูกหรือเปล่านะ I want to clear story อ๋อต้องมี please ด้วยนี่ไง ก๊อปเขาเลยนะครับ please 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 อย่างนี้ได้ไหม please อ่าลองเข้าประตูครับมีคนแบกไหมนี่ขนาดผมพิมพ์ภาษาอังกฤษผมว่าภาษาอังกฤษผมมันก็พอเข้าใจนะเพื่อนๆหรือเปล่า <laughs> ชมตัวเองภาษาอังกฤษผมมันก็พอเข้าใจอยู่นะแต่ก็ไม่มาแบกผมเลย ช่วยฉันเถอะสักคนหนึ่งใครก็ได้ ช่วยกูดี help me โอเคโอ้ยใช่หรอโอเคจริงเปล่าโอเคจริงเปล่าอ่าเดี๋ยวสร้างห้องสร้างห้องดู นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้สเต็ปสับหลอกหรือเปล่านะ เฮ้ยหลอกไปเนี่ยเฮ้ยทำไมคนเข้ามาเยอะจัง อ่าตอนนี้ครับเราตัดเข้าสู่ด่านดาวนาเมกนะครับผมหรือด่านแรกของเราเป็นที่เรียบร้อยนะผมตอนนี้อ่ารายชื่อของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยยังอยู่นะครับยังไม่ได้เทเรานะผมแต่ดูเหมือนว่าเขาจะโหลดช้ามากๆเลยนะครับก็รอเขาแป๊บหนึ่งนะครับ Can you speak Thai นะครับ คือบางคนอ่ะแบบว่า account เอ่อเขายังไม่อายุแบบพิมพ์ไทยไม่ได้ก็มีนะผมก็เลยลองถามเขาเป็นภาษาอังกฤษดูว่าเขาพูดได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองถามดูว่าเขาเป็นคนที่ไหนแล้วกันนะ ไออะไรวะ ฟิลิปปินส์เหรอดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่คนไทยนะผมเดี๋ยวเราถามหาเหตุผลหน่อยแล้วกันว่าทำไมเขาเนี่ยถึงมาช่วยเรานะครับผม Help me อ่ะ Why did you come help me เอ้า ทำไมไม่ได้ทำไมคำว่า you ไม่ได้ ดูเหมือนว่า you เนี่ยจะพิมพ์ไม่ได้นะผมแต่เขาก็ให้เหตุผลตามตรงมาว่าเขาเนี่ยต้องการจะ เคลียร์ story นะผมการเล่นกับเพื่อนหรือผู้เล่นหลายคน <laughs> สรุปคือเขาต้องการเคลียร์ story นั่นเองครับผมแต่ก็ถือว่าเขามาแบกนะผมอ่ะเดี๋ยวเราจะแจก reroll นะผมอย่างที่ผมบอกไปว่าแบกหนึ่งเกมผมให้หนึ่งร้อย reroll นะผมแบกหนึ่งเกมหนึ่งร้อย reroll แต่กรณีนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งเกมที่มีสองคนก็หารสอง <laughs> ก็หารสองแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่ามันหนึ่งเกมหนึ่งร้อย reroll ถูกไหมแต่หารสองเพราะมาสองคนในช่วงนี้ครับผมจะพยายามใช้ Google Translate แล้วกันผมว่าผมน่าจะพิมพ์ช้าไปนะครับผมจะพยายามสื่อสารว่า เกมนี้จบแล้วเนี่ยคุณแบบว่าไปเจอฉันที่ล็อบบี้ได้ไหมอ่าล็อบบี้ฉันมีอะไรเออผมต้องมีอะไรเนี่ยให้เขานะครับผมอ่ะในส่วนตรงนี้ครับผมดูชื่อเขาก่อน ชื่อนี้นะชื่อนี้นะอ่ะดูว่าเราจะไปเจอเขาที่ล็อบบี้หรือเปล่านะครับกดล็อบบี้ก่อนเลย ถ้าเจอผมจะกดรีบกดให้ก่อนเลยนะผมจำชื่อเขาได้อยู่เพราะว่าเมื่อกี้ผมแอบแคปรูปมานะครับ อ่าแคปไปจออ่าจอทางนี้เออแป๊บนึงนะเอ่อผมไม่แน่ใจว่าเราได้อยู่เซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่าถ้าเรากดล็อบบี้เหมือนกันนะเพื่อนๆ ในส่วนของตรงนี้ครับสรุปเลยแล้วกันสรุปว่าเซิร์ฟที่ผมย้ายกลับมาหน้าล็อบบี้เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยครับคือไม่เจอนะผมผู้เล่นสองคนนั้นผมก็ไม่ได้แจกไปผมถือว่าผมพลาดมากเลยที่ผมเนี่ยไม่ได้ add friend เขาไว้ก่อนนะผมก็ทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยไม่เจอกันผมแต่รอบนี้เนี่ยผมจะพยายามหาต่อนะผมอ่ะนะครับผมเชื่อว่า สิบสอง วาย กับ สิบห้า วาย น่าจะเป็นคนไทยนะอ่ะผมลองเป็นถามนะครับมีคนไทยไหมอุ้ยพิมพ์ผิดด้วยมีคนไทยไหม no โอ้ย no นี่แหละ no น่ะใช่เลยเนี่ยไอตัว no น่ะใช่เลยอ่ะพิมพ์ไปแล้วครับ I want to clear story Hello no อ้าวเขาบอกว่า no โอ้ทำไมเอ้ยนายก็เป็นผู้เล่นเหมือนเราอ่ะผู้เล่นใหม่เหมือนกันนี่นาทำไมนายไม่แบกเราอ่ะสรุปเลยแล้วกันครับคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้แจกเลยเรียกได้ว่าน่าเสียดายมากครับจริงๆเนี่ยผมอยากจะแจกให้ได้ภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะผมแต่เนื่องจากมันเป็นการแจกที่เยอะเกินไปแล้วไม่มีใครเชื่อผมเลยนะผมก็ฝากคลิปวิดีโอตัวนี้ออกไปหน่อยแล้วกันนะผมถ้าเกิดใครเห็นผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยก็ไปลองแบกเขาดูนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะมีผมอยู่นะและคุณโชคดีครับได้หนึ่งร้อย Reroll อย่างแน่นอนตอนนี้เนี่ยผมอัดคลิปมาประมาณเอ่อสองชั่วโมงเอ้ยไม่ถึงที่อยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งชั่วโมงสี่สิบกว่านาทีได้แล้วนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นเวลาที่นานมากแล้วเกือบสองชั่วโมงอ่ะก็คือหนึ่งชั่วโมงสี่สิบกว่านาทีก็ยังหาคนแบกไม่ได้นะผมก็รู้สึกว่าคลิปวิดีโอตัวนี้พอก่อนละกันนะครับก็อย่างที่บอกไปครับฝากไปถึงเพื่อนๆหลายๆคนนะครับลองไปแบกผู้เล่นหน้าใหม่ดูนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นผมนะครับผมแต่ผมไม่แจกชื่อตัวละครผมนะเออนะ <laughs> ไม่แจกชื่อตัวละครผมนะครับอ่าเป็นชื่อสามขีดอย่างนี้ละกันก็ลองไปหาดูนะผมหนึ่งในนั้นคุณอาจจะได้หนึ่งร้อย Reroll นะครับผมเนี่ยเตรียมไว้เนี่ยโอ้อยากแจกมากเลยอะครับเพื่อนๆ